สวัสดีครับวันนี้เรื่องของการใช้ยาหยอดตานะครับ เพราะว่าเราพบปัญหาในผู้สูงอายุบางท่านนะครับ ว่าการแกะเปิดยาตาเนี่ยเวลาหยอดแล้วมันไม่ออกครับก็เลยต้องใช้ของมีคมนะไปแยนะครับหรือใช้มีดกรรไกรตัดอย่างนี้ไม่ควรนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะใหญ่เกินนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสกปรกก็จะเข้าไปในยานะครับ เวลาหยอดก็เอาสิ่งสกปรกเข้าไปในตาได้นะครับ วิธีการใช้ยาที่ถูกต้องนะครับก็คือการแกะออกมาก่อนนะฮะแล้วก็เอาตรงที่รอยต่อระหว่างคอกับฝาเนี่ยออกมานะฮะให้ให้ออกมาอยู่ในอย่างนี้ก่อนนะครับพอออกมาแล้วเนี่ยหมุนฝากลับเข้าไปอีกทีนึงนะครับมันจะเจาะให้ครับไอตัวตัวฝานี่มันจะเป็นตัวเจาะนะครับตัวเจาะเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะฮะมันก็สะอาดด้วยนะครับแล้วก็เริ่ม หยอดได้เลยนะครับลองมาเทสดูนะครับดังนั้นการหยอดยานะครับก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ แล้วก็ หยอดหนึ่งหยดก็พอนะฮะมันก็จะเพียงพอสำหรับ การออกฤทธิ์แล้วนะครับยกเว้นว่ามันพลาดเป้านะฮะหยดถ้าหยดเองเนี่ยอาจจะพลาดเป้าได้เราก็สามารถจะเพิ่มได้อีกหนึ่งหยดนะครับเพราะว่ายาเนี่ย ถ้าเป็น ต้อหินนะฮะยามันก็จะจำกัดเพราะว่าจะต้องใช้ในหนึ่งเดือนเพื่อให้ให้ถึงเดือนนะครับบางบางท่านก็อาจจะ หยอดแล้วก็บีบไปด้วยมันอาจจะเกินนะฮะ ไม่ควรจะบีบนะครับหยดรอให้มันหยดปุ๊บ ถ้ามันไม่ออกจริงๆก็บีบนิดเดียวนะครับ หรือถ้าสะดวกที่จะให้ลูกหลานหยอดให้ก็จะดีกว่านะครับถ้าเรา ไม่สามารถที่จะหยอดเองได้บางทีก็หยอดแล้วก็มือสั่นอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าให้ลูกหลานก็ให้ลูกหลานเนี่ย ล้างมือที่สะอาดนะครับก็มาหยอดตามเวลานะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามทาง YouTube นะฮะวางยา ชาแนล นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจ ของคน อ่านหนังสือเล่มไหน วนเวียนวกวน แต่ไม่นานยังเข้าใจ บอกให้ฉันรับรู้บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อนใจ แต่พอฉันได้เห็น แววตาข้างใน ไม่เหมือนคำที่พูดเลย ใจคนเรายา เย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน